สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจิกเครื่องราง Dark Shooter ฟองสบู่หลุมดำนะครับความสามารถของจีนี้นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาสเจสเปอร์กักขังฟองสบู่นะเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของตัวเองก็จะมีโอกาส 85% สร้างหลุมดำเชื่อมต่อนะเมื่อตกหลุมดำนะครับก็จะมีโอกาส 80% เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันหรือมุดหลุมกลับเมือง 80% นั่นเองนะครับผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานวินเทอร์นะเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ Dark Shooter ฟองสบู่หลุมดำนะ หมวกอักชิวเวอร์ชัน Dark นะครับ บัตเทิลของกระต่ายกระโดดเวอร์ชัน Dark และก็โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศเสียดาย <laughs> มันไม่ใช่เวอร์ชัน Dark นะผมกำลังทำอยู่นะแต่ว่ายังไม่ปิดเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าตำนานวินเทอร์กับ Dark Shooter ฟองสบู่หลุมดำเล่นด้วยกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เราไปเล่นในลีกกันเลยนะไปนะครับ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวบิกิตนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองงามไส้แล้วทุกคน <laughs> จะได้ทอยไหมเนาะ
เครื่องฟองน้ำทำงาน
ยังไงเพื่อนโอ้โห ยังเอาเลยอีโวบิกิต
10
วิ่งไหมเนี่ยวิ่งนะครับการ์ดเนี่ยมีแปลนสร้าง3หลังแล้วก็วิ่งไปจุดสตาร์ทนะ90 เปอร์ใช้ได้2ครั้งไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กหรอไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอ้าวเหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะวาร์ปครั้งที่1นะครับวาร์ปครั้งที่1ถอย3ไปทีหนึ่ง
ตกพื้นที่
ยังไง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นวิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว
เสี่ยงดวง
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค ใบแดงนะ
สร้าง
อัดเนเทศทีหนึ่งนะครับเนเทศไปแล้ว เราต้องเลือกกันวิกละ <laughs> กันวิกนะครับฟับ ไม่มีอะไรไม่งั้นแหละอัพเบิ้ล2เฉยเลยโธ่เราไม่ได้อยากเบิ้ล2 <laughs> เราอยากจะทอย4
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลไปก่อนเบิ้ลไปก่อน
12
โอ้ชาร์จนะครับชาร์จในการ์ดนางฟ้า ทำไงจะสาบเขาได้นะ ฟับ สาบไม่เอาสาบนะครับสาบ กลับเมืองหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวางไว้ วางไว้ไหนดินนะเอาหลุมดำวางไว้ ตรงนี้ไหม โอ้ยมันกันยากอ่ะ <laughs> ผมจะไม่เปิดเทศกาลใส่เขานะ ถ้าเปิดเทศกาลใส่เขาอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามียกเว้น เนาะเขามียกเว้น สร้างหลุมดำสร้างหลุมดำไปก่อน เราจะดักมัน วินเทอร์ดักไหมเนี่ยจบ turn เนี่ย ไม่ดักนะทุกคน ไม่ดักก็อย่าให้เขาเบิ้ลนะ <laughs> ไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ล พื้นที่นี้อันตราย
ตาฉันแล้ว
วินเทอร์ถอยผ่านว่าไงลูกสาบลูกสาบ
12
อับมับอ้าวไม่สาบนะแปนว่าไงแปนติดนะกลับเมืองไหมเนี่ยบัตรเชิญกลับเมืองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำวางนะครับหลุมดำวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลทีนึง ยังไงมับ ขังนะครับขังฟองสบู่นะเจสิเปอร์ กลับเมืองก่อนกลับเมืองก่อน เมืองไม่แพง <laughs> ฟับ บัตรเชิญเชิญนะครับบัตรเชิญเชิญ เอาหลุมดำวาง
โปรดเลือก
เขามีขโมยเมืองคูณด้วยนี่ แม่สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยจะรอดไหมเนาะ <laughs> เรานี่แหละ จะฆ่าเขาก่อนที่เขาจะจบวิ่งได้ไหมยังไงมับไปทีนึงขังนะครับขัง เจ็ดเปอร์ขังดีอยู่
ยอด
สบายสบายทาสีเข้าไหมทาสีไม่เข้านะ
12
ยังไง ฮึบ บัตรเชิญเชิญนะ กลับเมืองไหมเนี่ยไม่กลับนะครับไม่กลับ หลุมดำวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาล ยังไงเอ่ย เชิญมาฟับ ขังไหมเอ้าไม่ขังนะรอบนี้ไม่ขัง
เจ๋งอะตาฉันแล้ว
เฮ้ย ถอย3ได้ไหมออก5นะ
เสี่ยงดวง
ยกเว้น100 เปอร์
โปรดเลือกพื้นที่
บัตรเชิญติด กลับเมืองใช่ไหมกลับเมืองด้วยนะครับกลับเมืองด้วยทำไงจะไปกันตรงนี้ได้เนาะ เชิญ <laughs> ยังไงมับ
เจ๋งอะ
โอ้โหไม่ขัง งานเข้าแล้วทุกคน
โปรดเลือกพื้นที่
หลุมดำไม่ออกอีก85 เปอร์นะ เขามีตังค์เหลือด้วย ดักช้าไปไหมเนี่ย อ้าวถอยวืดนะเหมือนจะถอย10แต่ออก6นะ
โปรดเลือกพื้นที่
หอไปสร้างแลนด์มาร์กนะเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
จากเวิลด์ครับ สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ
มาดูกัน
เอลรูนี่นะ
ได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่
ได้เล่นคนที่สอง เอลรูนี่เอลรูนี่ ว้าว ใส่ ปืนหมัดสวิตมาด้วยนะครับใส่หมวก หมวกเกี้ยวมาด้วยเปิดเทศกาลไม่เข้าแน่ๆ ใส่จี้เค้กฉลองครบรอบ9 ปีมาด้วยนะมียกเว้น1 ครั้งแล้วไปไหนก็ได้ว้าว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  เอา ถวาย12ไป อัดนอนคุก นอนคุกเราเลือกกันวิกดีกว่าป๊าบ ยืนยันยืนยัน ยืนยันยืนยัน
พื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว ฟับ แหวนติด ไม่มีอะไร <laughs> เอาหลุมดำวาง
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลเข้าไปติดหมวกเกี้ยว
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะทอย12ได้ไหม12ได้นะครับ12ได้สาบไม่เอาสาบนะครับสาบ กลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองนะครับกลับเมือง เปิดเทศกาลทีหนึ่ง ฟับ ขังฟองสบู่นะ ขังดีอยู่นะ70เปิดตัดการ์ดไปหนึ่งเอาเรียบร้อยนะครับอ้าวยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอม ฟับบัตรเชิญว่าไง บัตรเชิญ ของกระต่ายกระโดดเปิดเทศกาลก่อน ฟับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย มา เจอกับ เจวอนนะครับ
จะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ว้าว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 เจวอนโอ้โห มีเดินหน้าถอยหลังด้วย <laughs> เราจะรับมือกับเจวอนยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวขอไปดู ขอไปดูออฟออกเกาะเขาก่อนมีออฟออกเกาะไหมเนี่ย อ้าว มีออฟออกเกาะหรือเปล่าครับตัดการ์ด70ออฟเงินกู้ออกเกาะ75เอาได้เสียอยู่ <laughs> เรา ถอย11ไปก่อน แปนว่าไงแปนของวินเทอร์ไม่ติดนะ เบิ้ลกับหลังไปนะครับชาร์จไหมเนี่ยชาร์จนะ เปิดวาล์วน้ำเปล่าไม่เปิดนะ อัดไม่ไปนะครับไม่ไป ไม่สุ่ม teleport นะไม่สุ่ม teleport ไปที่ว่างเฮ้ยแต่ก็มีโอกาสนะที่เขาจะจบได้เนี่ยชาร์จไปแล้ว ยังไง อัดเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเบิ้ลอีกทีนึง ไปลงคุกแล้วก็ออกเกาะเบิ้ลโอ้จบเลยเนี่ย ยังไงชาร์จไปกี่บ้างเนี่ย3บ้างแล้วด้วย อัดจะเพิ่งชาร์จเพื่อนรอก่อนอ่ะเรียบร้อยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ ผู้พิทักษ์ดวงดาวเอลโลนี่นะ ว้าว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 มีไอจีด้วยทุกคน ว้าวถอยก่อนเปล่ารีบปะเนี่ย
ได้เล่น
<laughs> อ๋อ เขาจับได้ที่หนึ่งนะเขาไม่ได้จับหรอกเกมมันเลือกให้เขา เอาเพื่อนเอา จบ one turn ได้ไหม น่าจะไม่ได้นะถ้าเกิดไม่ได้ใส่เลสมอนมาเนี่ยยากที่จบ one turn นะ
10
ยังไง ไม่มีอะไร ไงเพื่อน เลือกกันวิกนะครับเราเลือกกันวิกปั๊บ ไปหาครับ12ได้ไหม12ได้นะครับ12ได้ เดี๋ยวเราสาบสักทีหนึ่งรู้เรื่องเลยเนี่ย ยังไง ปัน ฮึบโอ้ปันติดนะครับปันติด ฟับ หลุมดำวัง อัพ เปิดเทศกาลไปทีนึงเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยมับขังไม่เอาขังนะครับโอ้ขังก็ดีเลยเอาทาสีนะแต่ว่าเรามีการทาสีเดี๋ยวเราจะเบิ้ล2ฟับ
2
แปนว่าไง แปนติดนะครับกลับเมืองไหมเนี่ย บัตรเชิญนะครับบัตรเชิญกลับเมืองยิงระเบิดนะแต่ว่ากันทาสีเราออกนะ
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลไปทีนึง ขายไหมขายไหม อัดตัดการ์ดทีนึงยอมไหมเพื่อนยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมสงสัยวินนี่สำคัญแน่เลยยังไม่ยอมนะบัตรเชิญเชิญนะว้าว
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลกัน ติดป้องกัน ติดป้องกันเท่าไหร่เนี่ย ป้องกัน35ใช้ได้อยู่ป้องกัน35อัดเชิญก็ได้งั้นน่ะ มับ อัดเรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับพลิ้วนะ
นะว่าใครจะได้เล่นก่อน
ฟับ
เย้
ได้ถอยก่อนนะ
ทอยลูกเต๋าเลย
ได้ถอยก่อน พิวว่าไงเราเลือกกันวิกแน่ๆครับเจอพิวนี่ฟับนะครับ พิวว่าไงมีสาบไหมไม่มีอ๋อออกทาสีมาด้วยนะโอ้ช่วงนี้สายทาสีระบาดหนัก
12 ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ปั๊บ แป้นติด
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวางปั๊บเดี๋ยวเราจะเบิ้ล12นะครับเบิ้ล12เบิ้ล12ได้ไหมได้นะแมนยูแมนยู ปั๊บโอ้โหแป้นติดดี กลับเมืองไหมเนี่ยไอ้ระเบิดลงนะแต่ว่าเรามีกันทาสี หลุมดำวาง ปั๊บ ถอยเปลี่ยนไปเดี๋ยวจะโชว์มุดหลุม <coughs> แอนเปอร์มุดไหมเนี่ย เก็บการ์ดก่อนเก็บการ์ดก่อน ยังไงอ่ะ มุดนะครับมุดนะกลับเมืองนะครับกลับเมืองฟับ
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลอ้าวพอมุดหลุมกลับเมืองใช่ไหม บัตรเชิญกระต่ายกระโดดเลือกกลับเมืองอีกโอ้โหวาบกระจายทุกคนวาบกระจาย ฟับอ่ะเฮือดักนะดักดัก เอาน้องพิว น้องพิวตัดใจถอยกลับหลังไปทีนึง
ตกพื้นที่พิเศษ
ไงจ๊ะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหม โอ้ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ ยังไงเอาสุ่มสร้างแลนด์มาร์กอ้าวจะโดนให้แล้วเนี่ย
2
ไปไหนก็ได้นะ ถ้าสุ่มสร้างแลนด์มาร์กอาจจะโดนเราขังคุกได้ อัดขังคุกพอดีนึง เราต้องไป ตัดเมืองกันแล้ว เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ เ
เสี่ยงดวง
ดี๋ยวถ้าแป้นติดอ่ะ เราจะหลุมดำไปช้อนไง อัดแป้นไม่ติดนะ เบิ้ลไหมลูกเบิ้ลไว้
12
เบิ้ลไว้เบิ้ลไว้ ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่นะ ยึดเมืองได้
ว่าไงแป้นโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคน <laughs> แป้นไม่ติดนะ ก้าวได้ไหมก้าวได้ไหม ก้าวก้าวก้าว ก้าว ไปแนวของฉันนะ ฟับ เปิดเทศกาลไหมเนี่ย เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะ เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราเปิดเทศกาลเนี่ย
พื้นที่
เขาจะหลุดไง เขาจะหลุดจากขังคุกเปิดเทศกาลมาก่อน ให้เขามาตรงนี้แล้วกัน <laughs> ให้เขามาตรงนี้ เปิดเทศกาลทีนึง เดี๋ยวให้เขามาตรงนี้แล้วเพนบอร์ดเขาจะยกเว้นยกเว้นเสร็จก็จะเด้งไปในเนี้ยเอ้า เพนบอร์ดไม่ยกเว้นเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ ฮาโลวีนเพนบอร์ด ยกเว้นจิตสเปอร์ไม่ยกเว้นอ่ะ บัตรเชิญติดด้วยนะ วางไหนดีนะวางนี่ละกัน
เลือกพื้นที่
เปิดเทศกาลตัดฝันร้ายออก บัตรเชิญใช่ไหม บัตรเชิญเชิญทีนึง วาบตอนเริ่ม turn ไปแล้วนะครับไปแล้ว เบิ้ลไปนะครับเบิ้ลไป สุ่มสร้างไหมเนี่ยเฮ้ยโชคดีที่ไม่สุ่มสร้าง ใจเย็นเพื่อน ยกเว้นไหมโอ้โหทำไมไม่ยกเว้นแล้วเด้งนะโชคดีของเขาเนี่ย ถือว่าโชคดีของเขานะตอนที่มาตกเมืองเราแล้ว มันไม่ยกเว้นอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยเกือบไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำไงดีเนี่ย โอ้ย <laughs> วันไหนไม่ลุกยอมเส้นก่อนนะเพื่อจะไปตัดเมืองเขา
ใช้การป้องกันไหม
7M ตึงมากตาเนี่ยสาบได้ไหมเนี่ยเขามีการสาบไหมเนี่ย อ้าวไม่มีกันสาบทุกคนไม่มีกันสาบ ถือไปก่อน เพื่อความสบายใจ เบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้นะคู่ขี้ไหลเป็นน้ำ
2 เสี่ยงดวง
ฟ้าบ การน้ำฟ้า
ใช้การป้องกันไหม
ไม่ใช่
ไม่นะ ยึดเมือง
แปดว่าไง ฮึบแปนติดนะ ฟับ เอาหลุมดำวางหลุมดำวางเดี๋ยวเขา จะเด้งมาตรงนี้
โปรดเลือกพื้นที่
ใช่ไหม เปิดเทศกาลเข้าไปนิดนึง ยกเว้นไหมมับโอ้โหยกเว้นทาสีเข้าไหมเนี่ยเอาทาสีไม่เข้านะล้มละลายเลยนะครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะเป็นไงมั่ง <laughs> Dark Shooter ฟองสบู่หลุมดำโอ้ คือเล่นกับการ์ดเนี่ยมันเหมือน skill โจมตีมันน้อยไปเนาะ ใช่ไหมเหมือนมันขาดไอ้รองเท้าเหาะไปสร้าง landmark อ่ะ ไม่งั้นอ่ะก็ต้องถอดไอ้ Dark บัตรเชิญของกระต่ายกระโดดออกแล้วก็ไปใส่รองเท้า drop super dimension แทนมันก็น่าจะ work เนาะแต่ถ้าเจอสายเนเทศเราก็เล่นยากอีก ผมดูแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้นะครับแต่ก็พอเล่นได้ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็ เอามาเล่นกับวินเทอร์ได้หรือจะเอาไปเล่นกับการ์ดอื่นก็ได้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะมีการ์ดที่ combo กับ Dark Shooter ฟองสบู่หลุมดำนะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปมาให้ดูไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย